สวัสดีครับพี่น้องมาพบกับผมอ้ายกอบผ้ากินมื้อนี้นี่ครับมาเบิ่งใกล้ๆพี่น้อง มื้อนี้ได้ผักครับได้กระเจี๊ยบครับกระเจี๊ยบลวกกระเจี๊ยบแล้วก็นี่ครับใบบัวบกบักเขือครับนี่ครับยอดผักกระถินพี่น้อง บักแตงกัว แคบหมูนี่นี่เบิ่งเห็นบ่แคบหมูนี่อ่า นี่ครับมีมะละมะละขี้นกแล้วก็ผักลวกครับนี่ครับนี่ครับแนวที่เด็ดพี่น้องเบิ่งนี่เบิ่งนี่เด้อนี่สิพามากินแซ่บๆนี่พี่น้องต้มปลาดุกใส่น้ำปลาแดกแซ่บๆพี่น้องของหวานของหวานกับมีนี่พี่น้องเบิ่งนี่บักแตงโมนี่พี่น้องนี่นี่ของหวานมีบักแตงโมมาครับแซ่บๆเหมือนกันเลยพี่น้อง มามามาพี่น้องสิพากินแซ่บๆนี่ครับเปิดมือเด้พี่น้อง นี่ครับ ปลาดุกต้มน้ำปลาแดกพี่น้องเอ้ยของดีเด้อนี่พี่น้องมันตักลาดโลดนี่ ซ่อนเฮียซ่อนเฮีย ออกซะก่อนเนาะ นี่พี่น้องพี่น้องเบิ้งนี่เบิ้งใกล้ๆนี่มา โอ้ยนะพี่น้อง ตักลาดแล้วนี่กระเจี๊ยบพี่น้อง สุดยอดอะผมจะบอกให้เบิ้งนี่ ที่เด็ดเด้อพี่น้องเอ้ยนี่ปลาดุกเนื้องามๆมองตองนี่เบิ้งที่ละ อืม สุดยอดพี่น้อง บ่มีหยังแซ่บปานนี้แล้วผมสิบอกพี่น้องซ้ำนี่ละ สิอยู่ทางไกลหรือว่าทางไกลหาข้าวหาน้ำมากินนำกันสิอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศหาข้าวหาน้ำมากินครับผมอ้ายก็พากินเด้อ แซ่บๆพี่น้องกินข้าวแลง ตอนนี้ก็สามทุ่มกว่าแล้วพี่น้องมาแซ่บๆเนาะ คนต่างจังหวัดนี่ก็คือสิพากันหลับกันนอนแล้วเนาะสามทุ่มเนาะเบิ่งหนังสองทุ่มครึ่งแล้วก็สิพากันนอนเนาะนี่มากินข้าวกับผมนี่เนาะก่อนสินอนมากินข้าวกับผมสิได้อิ่มท้องนอนหลับสบายใจเนาะมาแซ่บๆพี่น้อง อืม มาปลาแดกนัวๆพี่น้อง เอามาต้ม ใส่บักพริกใส่ปลาดุกลงไปสุดยอดพี่น้องที่เด็ดเลยผมสิบอก อืม หมูผักกับผักแกล้มก็หลายพี่น้อง ไม่ต้องห่วง สุดยอด อืม ผักกับพี่น้องผักแกล้มเบิ่งเลย จำลงน้ำไปแดกเจ็บๆนี่พี่น้องเอ้ยมันล่ะอ่ะ อื้อหือ นี่แต่มันคักพี่น้อง อืม อืม บักเขือปลอมน้องบักเขือหยังจักหัวมัน บ่หูซื้อบักเขือสีม่วงมา ผมสิใส่แล้ววะเนี่ยมาเบิ่งได้หรอแซ่บๆเหมือนกันพี่น้อง กัดก๊อบก๊อบอยู่เลย รสยอดพี่น้อง ผมบอกว่าผมมีหยังแซ่บจำปลาแดกปลาร้าบ้านเฮาดอกเนี่ยคือของแซ่บ ใหญ่มาแนวนี้ก็กินแนวนี้ล่ะพี่น้องปลาแดกนี่ละอืม ครับ ผมบอกว่าคักอีหลี โอ้ย บ่อยากสืบพี่น้องน้ำปลาแดกนัวแห้งพี่น้อง แซ่บขนาดนี้ ราดเส้นเนี่ย นี่ปลาดุกปลาดุกนี่ โอ้โหพี่น้อง แซ่บๆน้ำผมเด้อพี่น้อง มาแซ่บๆน้ำผมนี่พี่น้องเพื่อพี่เพื่อน้องครับนี่เพื่อพี่เพื่อน้องเท่านั้นมาครับผม แซ่บพี่น้อง เบิ่งผมสิล้างมือจะบาปก่อน ผมจะ ใส่ของหวานได้บ้างนี่พี่น้อง เอาผมพอแล้วผมแซ่บแห้งพี่น้อง บักแตงโมซื้อมาสามหน่วยห้าสิบพี่น้องเขาจะลดให้สิบบาทเบิ่งด้วยล่ะ แดงจึงคืงกินข้าวแล้วต้องกินหวานพี่น้องเห็นบ่กินข้าวแล้วบ่กินหวานบ่ได้เด้นี่มาแซ่บๆพี่น้อง หวานแห้งเขาปลูกเอาหยางหดนี่พี่น้องน้ำตาลบ่หดคือหวานครับแต่ อืม สุดยอดพี่น้อง โอเคพี่น้อง อยากให้ผมเฮ็ดคลิปอีหยัง อยากให้กินอีหยังคอมเมนต์มาพี่น้องคอมเมนต์มาเด้อมื้อนี้ลากันไปเพียงซ้ำนี้ขอบคุณครับ